เอาละนี่เพิ่นจังว่าบุญเอ้ยบุญบุญหน่อยบุญใหญ่บุญไกลบุญกา บุญสลองศาลาบุญปั่นเขากี้บุญผีกินน้ำ บุญฟังล่ำมหาชาติบุญเอ้ยบุญบุญขาดได้สาวนางน้องจังเสียว บุญปลาพาเสา สิเว้าอายเป่าเป่า เมื่อนอน แลง โอ้ยละนอ นวลนวล เอ้ย เอาล่ะนี่จังว่าฟังเด้อท่านชลาการเฒ่าแก่คุณพ่อแม่พี่น้องฟังเรื่องต่อไป บัดนี้เด้ออรสานั่งสิได้ล้ำเรื่องในมคต คือว่าการทำบุญอุปสมบทหรือว่าบุญบวชนาคตัวของฉันนั้นนาคคนพบตำละมาลำใหม่สัทธาฟังก่อนบวชนาค แล้วเพิ่นจังว่าการสิบวชเป็นพระได้นั้นหากอายุต้องถึงเศร้า แล้วการทำบุญบวชนั่นคนอีสานของเฮานิยมกันในลาวเดือน2เดือน4นอกจากหันคุณพี่กะเดือน8เดือน6ตกเป็นลูกผู้ชายอายุถึงเศร้าฝ่ายต้องบวชเรียนเขียนอ่านนอกจากหันก็ต้องผ่านการเกณฑ์ทหารวิทย์จากหันจังสมควรแต่งงานกินดองสมสู่ทุกมือนี่คุณปู่บ่คือเก่าข้าวหลังจากว่ายังเป็นอย่างโหลดบ่ท่านได้บวชได้บวชไปลักต่อของสวด ตั้งแต่13 ปีบาทไปพ่อคุณนี้ลืมคุณพ่อแม่ บ้านเฮามีบ่แม่เบียดแทนคุณโน อานิสงส์เป็นโตสองขาปากได้แถมยังมีเสียงให้แอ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 เกินมันคักละแม่เบียดพันคุณพ่อ เอาละนอคุณพ่อคำว่านาคนั่นมันหักมีน้ำติดน้ำต่อมาแต่ทางใด แม่นผู้ใดพาเอิ้นว่าบวชนาคตัวของฉันนั่นหากอ่านพ่อเรียนเห็นยกมาเป็นประเด็นฟังเอาพ่อใหญ่ แล้วคำว่านาคมีน้ำติดน้ำต่อมาตั้งแต่ทางใด บวชคนใดจังใดว่าบวชนาคตัวของฉันน่ะนาคอ่านพ่อเรียนเห็นมันมีแนวผ้าเป็นผ้าเว้าผ้าว่าบ่แม่นหมอลำซาพ่อสีดนสีเดาอ่านพ่อแล้วกะเขียนเอาฟังเด้อพ่อใหญ่แล้วเพิ่นยังว่าในสมัยกาลครั้งนั้นนี่นับว่านานมาข้าวนั้นองค์สัมมาสัมพพุทธเจ้าเพิ่นได้เทศบอกเราชาวผวงประชาสอนเรื่องธรรมสอนเรื่องศาสนาให้แก่ชาวมนุษย์พวกที่นับถือพุทธก็ใจใสศรัทธาข้าวนั้นมีพญานาคอยู่ตนหนึ่งได้ฟังแล้วเทื่อหนึ่งหูสั้นซ่องล่องได้ฟังเทื่อที่สองหูสั้นที่ลีเทื่อที่สามเทื่อที่สี่ใจเกิดศรัทธาจังได้แปลงกายมาเป็นคนคอบวชองค์สัมมาสัมพพุทธเจ้าเพิ่นจังได้ผนวดบวชให้สมใจพ่อแต่หึงนั่นไปผันกลับกลายเป็นนาคส่งน้ำกันหน้านาคจานตื่นตกใจจังได้นำข้ามไปกราบทูลบอกเรา องค์สัมมาเพิ่นกะจังได้เป้าให้นาคลาสึกขา นาคกะเลยขานจ่าไปตามความเสื่อเหตุที่บวชพ่ออยากให้คนจือซื้อนาคจักคำก่อนสินำลูกหลานไปบวชพ่อได้มีสื่ออวดว่าบวชนาคบวชเน้นพ่อให้คนได้เห็นคำว่านาคนำแน่ นี่ละเด้อคุณแม่ตามแต่ลูกเลี้ยนมาล่ำไปตามภาษาความรู้ยังอ่อนเอาละบัดนี้คำว่านาคนั่นเฮากะหูจักบอนทีไปทีมาบัดนี้หันเข้ามาฟังเอาพ่อใหญ่ขอเว้าอีกที่ไม่กองบวชกองบุญบ่แม่นทำแล้วสูญเสียสินเสียทรัพย์ฟังให้ดีเด้อครับหมอลำผู้ชายอายุถึงเศร้าไปให้บวชแทนคุณแน่ให้เจ้าคิดเบิ่งแน่แม่เจ้าถือผ้าแม่นการไปการมาอุ้มทองหนักหน่วงความที่พ่อแม่ห่วงแพงเจ้าปานตาแม่นแรกด้วยชีว่าตายแทนกะได้เห็นลูกให้พ่อแม่เจ้าก็ให้เห็นลูกหัวพ่อแม่เจ้าก็หัวสิ่งที่พ่อแม่กลัวยานลูกบ่รอดฮอดเวลายามคลอดแม่เจ้ากะแพ้ตายแม่นสิเจ็บปานใดกะบ่หายบ่ดากลัวสีม่มสนว่าผู้เป็นแม่แพ้ตายแล้วเอาเจ้ามาหงายใส่ในกระดงเพิ่นเอาหมอนมาโคงมุงขอบกะมีย้อนว่าเพิ่นนั่นตีย่านหินยุงไต มดกะบ่ให้ไก่ให้กะบ่ให้ตอมพ่อแม่เจ้าถนอมแย่งเจ้าต่างแวนนอนกระดานแกนแกนน้ำห่อนลวกจนโพงจิตใจเพิ่นประสงค์อยากให้เจ้าเติบใหญ่อันแนวกินเด้ออ้ายใหญ่นั่นคือกีพักเทียมอยากกินยังกะเขียมย่านแต่ลูกทองยึงหากลูกเป็นที่หนึ่งแก้วตาดวงใจย่ามเป็นหวัดเป็นไอกะเที่ยววิเที่ยวผัด ขั้นแม่นได้ยินจัดแล้วไปพี่มัวลำบวชสาพองามคำแทนคุณพ่อแม่ให้เจ้าคิดเบิ่งแน่ตอบแทนคุณโนยาสีเมาแต่โสน้ำบังน้ำขวดให้เฝ้าผ้ากันบวชแทนคาน้ำนมบวชให้มันนั้นสมเพิ่นเลี้ยงมา ดอกผ้า ใหญ่ โอ้ยให้คิดเบิ่งแน่อ้ายข้าวสิใหญ่มาเป็นคน จากไฟล้นไฟข้างกะสร้างมัน แม่ทนได้ ละห้อนปานใดบ่เคยยานอยากให้น้ำนมหวานกินน้ำห้อนจนปากฟ้า โอ้ยเป็นหนาวหนาวหอนหอนบาดนอนแป้นแผ่นกระดานใจของเพิ่นนั่นย่านลูกบ่ใหญ่เวียงลุงย่านบ่สูงคือเขากอดใส่เผา เอาจินจวง ละใหญ่ขึ้นมากะควรหูกะตันยูเด้อไอายบ่าวละบวชแทนคุณลาพ่อแม่เจ้า ให้สอง เท่าโอ้ย เสือนละสอน ให้สองเท่า เสือนสอนอ่อนสอน เด้ นอ นาง นอ ฉะนั้นแล้วในมือนี้ทั้งเจ้าภาพเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตของเฮาพร้อมทั้งเจ้านาคหรือว่าทั้งหลวงพี่เพิ่นได้หอนเห็นหูกตัญญูพ่อกับแม่บวชแทนคุณแท้แท้บ่มีได้ลาลงแต่ว่าก่อนสิบวชหรือว่าก่อนสิสู่ขวัญนาคทั้งเจ้านาคเพิ่นกะสมบัติสมมาขอขมาลาโทษพ่อกับแม่พร้อมทั้งญาติมิตรวงวานก่อนสิเข้าภาคขวัญกราบลงสามครั้งจิตใจตั้งมาโนในตั้งเตียงบ่เอ็นเอียงคอก้อยเต็มร้อยส่วนบุญ เอาละจังว่ามือหนาพุ่นสิถือเพศบรรพชิตพ่อเอ๋ยพ่อแม่เอ๋ยแม่ขออโหสิกรรมส่วนสิธรรมานั้นกรรมใดนั้นความผิดไปลูกได้ก่อขอคุณพ่อแม่เจ้าอภัยให้สู่แนวพ่อแม่รับลูกแล้วอภัยให้บุตรตารับเอาขันมาล่าพ่ออโหสิกรรมแม่อโหสิกรรมส่วนลูกธรรมานั้นบัดนี้หันมาเข้าผ้าขวัญดอกคือว่าเอิ้นเอาขวัญบุตรตาว่ามาเด้อขวัญเอ้ยให้ด่วนมาวันนี้ขวัญเจ้าหนีไกลข้างเฮือนสั้นพ่อกับแม่ให้ขึ้นมาสู่เยามาเข้าสู่ไกลขวัญเจ้าได้เหินห่างวางหนีขอให้กลับขึ้นมาสู่ไกลลีลายกันใบเอาฝ่ายสีขาวมาผูกเอิ้นขวัญลูกเรียบร้อยเอาเข็นเข้าไฟสงองค์ข้าเจ้าผู้เป็นใหญ่ทั้งทรงอุปชาอาจารย์สืบสานของเขานำไปเข้าอุปสมบทในโบสถ์เพิ่นสวดเสร็จเรียบร้อยกันเลยเอิ้นว่าพระสงฆ์บัดนี้โค้งหันมาเรื่องบริขาร ว่ามีอย่างสำคัญกะสิได้เว้าสู่สิ่งจำเป็นเด้อปูสำหรับภิกษุสงฆ์ผู้สิไปดำรงเพศบรรพชิตแล้วเพิ่นนั่นว่ามีทั้งหมดนี่อยู่8ชนิดคือเหล็กหาผ่าสามแล้วเหล็กหาได้แก่หยังผ่าสามได้แก่หยังส่วนเหล็กหาเพิ่นนั่นตั้งคือ1 บาท2มีดโกน3เข็มหยิบผ่าพร้อมได้4หินลับมีด5เหล็กเคลือบล่องเท่าส่วนผ่าสามเพิ่นเบาไว้ได้แก่1ผ่าจีวร2ผ่าสบง3ผ่าสังฆาเอาร่วมกันสัทธาเอิ้นว่าบริขาร8อย่างแต่ละอย่างหากมีความสำคัญเพราะว่ามันเป็นของจำเป็นขั้นเจ้าบ่เคยเห็นเชิญไปคนเด้อพี่ฟังแล้วมิตรจีรีพ่อปันกึกนอนหลับอีกอันหนึ่งของจำเป็นต้องจับนี่หามาให้ได้อันที่หนึ่งแม่ใหญ่เพิ่นเอิ้นว่าไตร่องส่วนว่าอันที่สองนี่เพิ่นเอิ้นว่าไตอาศัยส่วนว่าขอต่อไปบริขารต่างๆต้องมีพร้อมทุกอย่างของใส่ส่วนโต ร่วมไปถึงถาดโถมุงหมอนเสื้อสาดต้องบ่มีแนวขาดถุงยามตารปัดท่านเจ้าภาพเพิ่นได้พากันจัดเอาไว้ทุกอย่างเป็นของใช้ต่างๆสบู่ยาสีฟันเพิ่นจัดไว้ทุกอันหอดขันตักน้ำอันต่อมาขอที่เพิ่นนั้นห้ามบ่ให้บวชเป็นสงฆ์คำพระพุทธองค์เพิ่นห้ามบ่ให้บวชตามแต่นางได้ตรวจสอบอ่านตำราข้อเพิ่นห้ามนั่นนะมีอยู่12อย่าง12ข้อมันต่างขั้นแม่นเจ้าสงสัยกะเชิญเจ้านั้นไปเปิดอ่านเอาโลดว่ามันสิมีโทษหน่อยใหญ่นักเบาเชิญไปคนเบิ่งเอาหมอลำหำใหญ่ เอาบาดนี้แม่นเข้าใจแล้วไปคำว่าภิกษุสงฆ์เพิ่นได้แปลลงใส่เอิ้นว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสารคือต้องถือวินัยหรือว่าต้องถือศีลในครบทั้งหมด227จังสีได้สำเร็จทั้งทำทุกอย่างขั้นมีพ่อยมีด่างเอิ้นว่าต้องอาบัติองค์สัมมาสัมพระพุทธเจ้าเพิ่นจังได้บัญญัติเอาไว้7อย่างแต่ละข้อแตกต่างขั้นแม่นเจ้าสงสัยขั้นเจ้าบ่เข้าใจที่หลังฟังต่อเอาละนอคุณพ่อเจ้าภาพศรัทธาบัดนี้หันเข้ามาฟังอีกที่ใหม่